ศาลปกครองสูงสุดรับคำฟ้องกรณีขอถอนมติควบรวม true dtac เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งกลับคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นให้รับคำฟ้องไว้พิจารณาวินิจฉัยในคดีที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้ยื่นฟ้องคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.ให้เพิกถอนมติกสทช.ที่รับทราบเรื่องการควบรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนและบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนรวมทั้งประกาศและนิติกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีเป็นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองตามสิทธิอันพึงมีพึงได้ของผู้บริโภคและเป็นผู้ใช้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของบริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ต จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนจึงได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงถือเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจเดือดร้อนเสียหายได้โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็คือตอนแรกศาลปกครองชั้นต้นเนาะก็มีมติบอกว่าไม่รับแต่ล่าสุดก็ศาลปกครองสูงสุดมากลับคำของศาลปกครองชั้นต้นว่าให้รับคำฟ้องไว้พิจารณาอ่าก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าคดีนี้จะจบกันยังไง